นะครับ ก็คงได้ ได้ยินพี่เอกบุตรนะครับ เล่าไปแล้วนะฮะว่า <coughs> บริษัทนะครับจะปิดปรับปรุงนะครับระบบประมาณเก้าสิบวัน หลายคนก็ คิดอยู่แล้วในใจแหละว่าบริษัทจะหนีแล้วบริษัทจะบินแล้ว นะครับผมถามคำหนึ่งครับ ใครเคยทำงาน กับบริษัทต่างชาติที่เป็นแนวแนวนี้บ้างอะ ผมถามแค่นี้ ตอนเขาจะบินเขามานั่งบอกอธิบายคุณไหม นะ เขามานั่งบอกเขาอธิบายคุณไหมครับ มันตรงกันข้ามนะ ตอนที่เขาจะบินเนี่ยเขาปิดเว็บหนีหน้าขาวคุณตื่นมาเจอกับความเศร้าอย่างเดียวเลย ถูกไหมครับ นะฮะ มันไม่มีหรอกถ้าผมจะหนีแล้วผมหนีไปตั้งแต่ก่อนช่วงมันมีปัญหาแล้ว ถ้าผมจะหนีผมหนีไปตั้งแต่ก่อนช่วงที่มันกำลังลุ่งลุ่งมันที่มันไม่มีปัญหา ทำไมผมต้องมานั่งแก้ปัญหาให้พวกคุณอยู่ทุกวันเนี่ย ทำไมผมต้องมาเท้านั่งทนรับคำด่าของพวกคุณอยู่ทุกวันเนี่ย ทำไมผมไม่บินหนีอ่ะ ครับ ถูกไหมครับ ถามว่าผมท้อแท้ไหมผมท้อนะผมท้อผมท้อเหตุเพราะว่าเห็นคนของตัวเองที่แบบว่ามานั่งคิดลบ กับบริษัทตั้งกลุ่มกันขึ้นมาบ้าง ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการที่จะล้มบริษัทบ้างเอาให้เป็นตามความคิดของตัวเองทุกอย่างบ้าง ว่าบริษัทมันต้องเป็นอย่างนี้นะกูต้องรวมกลุ่มหาข้อมูลให้ได้ คุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะถามผมถามจริง บริษัทล้มแล้วคุณสะใจเหรอทั้งทั้งที่คุณก็รับเงินจากบริษัท แต่หลายๆบริษัทเนี่ยนะครับ ที่เขาอยู่ไม่ได้เนี่ย ผมถามว่าบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครอยากยิ่งใหญ่ไม่มีใครอยากไม่อยากยิ่งใหญ่ ไม่มีใครไม่อยากอยู่ทนคงทนถาวรไม่มีใครไม่อยากมีกำไรจากการทำธุรกิจ เขาฝันกันหมดแหละ เพราะอะไรเพราะถ้าทำขึ้นมาเนี่ย มันมีต้นทุนตั้งแต่วันแรกที่จดทะเบียนแล้วครับนั่นคือต้นทุนเขาก็ต้องหากำไรให้ได้ ถูกไหมครับ แต่บริษัทหลายๆบริษัทที่มันต้องปิดตัวลง บริษัทหลายๆบริษัทที่เขาต้องทำโน่นทำนี่ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่เกิดจากคนในบริษัท ปัญหาที่เกิดจากคนในบริษัทปัญหาของคนในบริษัทที่มี mindset ที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนคนที่คิดลบนะตอนเนี้ย นะฮะอ่ะ นะครับมาฟัง ว่าที่บอกว่าเก้าสิบวันนี้ผมจะทำอะไรบ้าง นะครับ และย้ำนะ ถ้าผมจะบินนะผมบินไปตั้งแต่เจ็ดวันแรกตั้งแต่ผมไป งานเชียง meeting เชียงใหม่แล้วทำไมต้องมานั่งรออะไรให้มันมีปัญหาก่อนแล้วค่อยไป